สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้7 โมงกว่าเนาะวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ พี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ จะได้หากันเจอนะ พี่น้องโทรมา บางท่านก็เข้ามาบอกว่าอาจารย์เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วเลยโชคดีที่ได้คุย ก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนเลยพี่น้องค่ะทำตลอดเนาะออกคลิปให้พี่น้องตลอดมา ทุกงวดยังไม่เคยหาย มีแต่ว่าช้าหน่อยเร็วหน่อยประมาณนั้นเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืม แล้วก็วันนี้ก็เอาบุญมาฝากสำหรับพี่น้องที่ทำบุญ กับอาจารย์วันเกิดเมื่อวานเนาะอาจารย์ก็ไปทำบุญทำให้แล้ว ก็ให้พี่น้องรับบุญอธิษฐานให้ทุกคนนะคะ ให้ได้รับบุญที่ท่านที่ได้ที่ทำมา แล้วก็วันนี้10 โมงอาจารย์ก็จะออกไปอีกนะ ไปทำบุญให้พี่น้องเนาะ ที่ทำบุญมา ใครอยากร่วมบุญก็ทักกันเข้ามาเนาะ ยังทำได้อยู่นะ เพราะว่าบางอย่างอาจารย์ยังไม่ได้ทำอยากจะทำให้ดีที่สุดปีนี้ค่ะ เพราะว่ามันเข้าปี 67 ของอาจารย์ก็ใกล้ 70 เต็มทีละ แข็งแรงอยู่ไปได้ก็อยากจะไปอยากจะทำเนาะใครอยากทำใครอยากร่วมบุญร่วม เอาอย่างนี้ดีกว่า ร่วมบุญอย่างอื่นยังไม่เท่าไหร่ ซื้อเลือดค่ะพี่น้องซื้อเลือดให้คนป่วย ตอนนี้อาจารย์อ่ะต้องซื้อเลือดต่างโรงพยาบาล เพราะว่าผ่าตัด หัวใจแล้วก็เลือดเขาเป็นพิษ ต้องถ่ายเลือดก่อนเนาะไม่งั้นเกิดอาการช็อก ช็อกน่ากลัวนะพี่น้องสถาน มีอาการหนาวอาการร้อนหัวใจเต้นไม่เป็นปกติ มันทำไม่ได้ ต้องถ่ายหมดเลยเลือดเป็นพิษ ก็ค่อยๆถ่าย แล้วก็บางโรงพยาบาลในเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยไม่ค่อยจะมีขาดอยู่ตลอดเนาะแล้วผู้ป่วยมาตลอดเดี๋ยวนี้ประเทศเรามีต่างชาติเข้ามารักษากันเยอะมาก แล้วก็รักษาฟรีก็เยอะเนาะอันเนี้ยเยอะมาก เวลาอาจารย์ให้ไปยืนต่อคิว รับยารับของ มีแต่พูดภาษาต่างชาติทั้งที่30 บาทเนาะเขามาทำงานในไทยเขามีสิทธิ์ได้ฟรีด้วยนะ เยอะมาก อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าบางทีเราสิอีกอะไม่ได้ ทำไม่ได้ อย่างอาจารย์รับผู้ป่วยมาเนี่ยทำไม่ได้เลย เพราะว่าเขาไม่มี30 บาท ไม่มีอะไรบัตรอะไร เป็นบัตรที่ว่าเพราะว่าสูงอายุเนาะอาจารย์ส่วนมากรับสูงอายุ เพราะมีอายุเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้ทำ สูงอายุทั้งนั้นน่ะกลางคนวัยไม้ใกล้ฝั่งเนาะแล้วเขาไม่มีอยู่ชายชายขอบตะเข็บอย่างเงี้ยเขาก็ขอให้ช่วยเหลือ อาจารย์ก็อยากช่วย เขาอยากอยู่เราก็อยากช่วยนะใครอยากจะซื้ออะไรกาแฟเนาะกาแฟอาจารย์รดานะคะ สั่งมาได้เลยค่ะของมาแล้วเนาะอันนี้ยังทำอยู่นะ อันนี้สายบุญหมดเลย ใครทำมากะปิ ไม่ว่าจะเป็นกะปิน้ำหอม วิตามินซีหรือว่าใครจะเข้ามา VIP ตอนนี้อาจารย์เอาไปร่วมบุญ วันเกิดของอาจารย์ทั้งนั้นเลยเนี่ยอาทิตย์เนี้ย ใครอยากทำเข้ามาช่วยอาจารย์ตอนนี้ขาดแคลนเนาะหลายๆอย่างได้บุญทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องเนาะแคปหรือยังคะเนี่ยอันนี้นะเบอร์ไทยพาณิชย์นะคะ 8142793567 เบอร์โทร 0624513242 พี่น้องทักเข้ามาได้นะ อยากช่วยอยากทำบุญแล้วก็พี่น้องถามถึงสูตรโต๊ด สูตรโต๊ดเนี่ยเป็นยังไงอาจารย์ สูตรโต๊ดเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกอาจารย์มีทั้ง3เขาเรียกว่า เบิ้ลหามตองเบิ้ลหามตองนี่มีเลยคุ้มครองกันหมด ไม่มีว่าจะออกเลข3ตัวท้ายเป็นตองก็ยังได้เงินเพราะว่าในสูตรมันมีทำไว้ครอบคลุมหมดเลยพี่น้องไม่ต้องกลัวครอบคลุมเลย ขอให้รู้ว่ารางวัลที่1คืออะไรอย่างอาจารย์ให้เลขเนี่ยให้เลขวิ่ง อ่ะวิ่ง โต๊ดเนี่ยมันต้องเป็นเลขบนวิ่ง9ถ้า9มีอยู่หลักร้อย อยู่หลักสิบอยู่หลักอะไรก็แล้วแต่พี่น้องได้เงิน เขาได้เยอะด้วย สูตรโต๊ดเนาะ <coughs> แล้วก็ กำลังวันนี่ บอกตรงๆว่ายังไม่เคยผิด ไม่เคยผิด กำลังวันเนี่ยถ้าใครเล่นตามมาเลือกเล่น2ตัวได้เลยแล้วยิ่งถ้ามั่นใจนะว่าตัวเองอะเลข2ตัวของตัวเองแม่นแม่นมากอะเล่นเลย เล่นเลยเลือกเอาเลย <coughs> เพราะมันมีไม่กี่หางกำลังวัน วันอาทิตย์เล่นล็อกวันอาทิตย์ วันจันทร์หวยออกวันจันทร์เล่นล็อกวันจันทร์ตามนั้นแล้วงวดเนี้ย ใครอยากเข้า VIP เข้ามา สัญจรเนี่ยชอบนัก สัญจรเนี่ยชอบนักสัญจรของอาจารย์ไม่ค่อยพลาดนะถ้าเขาไม่ทำอะไรกันไม่พลาดเขาไม่ทำอะไรกันนะเขาปล่อยไปตามไอ้นี่เลย อย่างเงี้ยสบาย เพราะว่าเคยมาแล้วเข้าตลอดเนาะอ่ะอันนี้ ชุดคัดเล่นนะคะพี่น้องแคปได้เลยนะ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ให้ดูนานละอันนี้ ชอบเลขไหนเลือกเอาไป1เลขนะมันจะมี8หาง7หางประมาณนั้นถ้ากลับแล้วก็จะมีน้อยแล้วอันนี้อย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะแล้วก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่3ตัวหน้า3ตัวท้ายเข้าดีค่ะเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าเห็นไหม21เนาะ อ่ะ อันนี้ก็ สูตร งวดที่แล้วก็เข้าผิดแค่สูตร2สูตรอันนี้เข้าหมดเลยเนาะ จะเป็น38มี3มี8เรียงงวดนี้ก็เด่นนะ3ก็เด่น มี3มีแต่ว่า มันเยอะอ่ะมันเด่นเยอะอ่ะพี่น้องจะตามก็ตามไม่ตามก็ไม่เป็นไรเลขวิ่งอาจารย์ไม่ได้ตรงนี้นะแต่ว่าทำตรงนี้อาจารย์จะทำแบบนี้ตลอดตัวไหนเยอะมาไว้ข้างหน้าแล้วก็ตัวไหนน้อยอยู่ข้างหลังตามนั้นนะ พี่น้องก็เลือกเอานะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โหยงวดนี้มั่นใจใครอยากรวยงวดนี้มาเข้ามาคุยกันมาเป็น VIP กัน เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บนเนี่ย ถ้าไม่ใครไม่ไปทำอุบัติเหตุกับรางวัลที่1นะของอาจารย์ บอกได้เลยว่า เข้าแบบ อลังการงานสร้างอ่ะ044เห็นไหมคะ ไม่มีอ่ะที่จะไม่เข้าเนี่ยดูดิ เนี่ย เนี่ยมันออกเลข6066เนี่ย อาจารย์มาไว้ข้างหน้ามีแค่ไม่กี่ตัวอาจารย์ยังมาไว้เลยเนี่ยเห็นปะ เพราะชอบ มันเด่นเนี่ยเห็นไหม อะไรเนี่ย678อะไรเนี่ยออก68อะไรเนี่ย เนี่ย4อะไรสักอย่าง044เอ้ยไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้ามีอย่างเงี้ยก็คือออกหมด639 9936อะไรเนี่ยอันเนี้ยก็ตามเนี้ย เปิดให้ดูสำหรับพี่น้องที่มาใหม่เพราะคนที่ติดตามอาจารย์เป็นปีๆ2 ปี หรือว่าเป็น10 ปีเขาจะเลือกเล่นบางคนเขาบอกว่าบนเรียงล่างดีมากเลยอาจารย์เนี่ยมีคนตามเยอะงวดเนี่ย ก็มี1มี4มี3อาจารย์รู้สึกว่าจะเป็น สรุปเลขบนวิ่งบน ก็วิ่ง9กับ1อาจจะวางสลับกันไม่นั่นแต่ก็วงสีแดงนี่ก็คือวิ่งนะคะอันนี้ก่อนแคป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันนี้โทรมาได้เลยค่ะทำบุญ ใครอยากทำบุญใครอยากซื้อของใครอยากเข้า VIP วันนี้โทรมาจะได้คุยกับอาจารย์อาจารย์รับเลยวันนี้ อันนี้วิ่งค่ะสรุปวิ่งบน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สรุปวิ่งล่าง ถ้าใครวิ่งอ่ะวิ่งเนี่ยวิ่ง3ตัวเนี่ยยังไงก็ได้เงินบนล่างเนี่ย เลขเดียวกัน9 9กับ0ล่างนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ล่าง หลัก10 6 6 7 8 9 0อยู่หลัก10นะคะ ถ้าเล่นอะไรก็เอาพวกเนี้ย เอาไว้หลัก10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลักร้อย0 4 4 2 2 1งวดนี้5 9 7เลือกเอา9มีสิทธิ์อยู่หลัก ไม่รู้อะตรงเนี้ยเลือกเอาก็มาได้ทำได้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ก็3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็ชอบยังไงก็จัดไปนะคะ ตามนี้เนาะอาจารย์ก็จัดให้พี่น้องเรียบร้อยพรุ่งนี้ เอาสูตรนี่ 2 ตัว 2 ตัวล่างนะคะสรุป2ตัวล่างให้คือ9ล็อก9กับล็อก1พี่น้องชอบเลขอะไรก็จับเล่นอย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะบอกก่อนอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นคือขอให้มาอย่างเดียวแต่ต้องกลับเอานะคะอาจารย์ก็ขอให้มาอย่างเดียวอันนี้จัดมาให้แล้วนะคะวันนี้นะแล้วพรุ่งนี้จะมีสูตรล่างมาให้แล้วก็ ต่อไปก็จะมีสอนสูตรดับ สูตรดับพี่น้องจะได้จัด ให้พี่น้องสูตรดับสอนไปเยอะแล้วนะหลายตัวพี่น้องค่อยๆจดเอาไว้เวลาซื้อเลขจะได้ตัดได้จะได้ให้เหลือน้อยที่สุดนะคะอ่ะตามนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะก็จะ10 นาทีละพอ10 นาทีก็อย่าลืมนะคะพี่น้องมีเพจนะเข้าไปในเพจก็ได้ บางท่านเพราะว่าคนทำงานต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่โทรเพราะมันเปลืองมากแพง เขาก็จะขอไลน์ขอเพจขอเฟซ ก็มีเพจระดาชี้ทางรวยนะคะไม่ใช่ระดาพาเติมบุญนะถ้าในเพจเนาะจะเป็นระดาชี้ทางรวยแล้วก็เข้าไปในเพจกดไว้กดติดตามไว้นะคะเข้าไปในเพจนะ แล้วก็ใครอยากได้ปีเสียนะปีเสียก็ทักเข้ามากะปินะพี่น้องโทรมาถามเรื่องกะปิแล้วก็บอกราคาไปแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วพี่น้องบอกว่าจะสั่งกะปิก็โทรมาบอกที่อยู่นะน้องอีกคนหนึ่งที่โทรมาเมื่อวาน เพราะว่าถ้าไม่บอกที่อยู่อาจารย์ก็ไม่จะส่งไปตรงไหนแล้วก็พี่น้องถามว่ามีเก็บปลายทางไม่มีอาจารย์ไม่มีรูปบริษัทแล้วก็ มีทำเก็บปลายทางเนาะเพราะว่า จะ ต้องโอนอย่างเดียวค่ะโอนแล้วก็ ถ้าจะ บอกก็บอกถ้าไว้ใจก็บอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรอาจารย์ก็ส่งไปส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นหรือว่าท่านกลัว ว่าจะเป็น จะโกงไม่ถึง ขาดหายสูญหาย ก็โทรมาแล้วก็ add ไลน์กัน add ไลน์ซื้อของเนาะ add ไลน์ซื้อของเบอร์นี้แล้วก็ บอก โอนแล้วก็ส่งที่อยู่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนาะอยากให้มีหลักฐานก็โทรมาเนาะโทรมากันก่อนหรือว่าอยู่ใน คอมเมนต์ก็ให้เบอร์ไว้แล้วก็อาจารย์ก็จะทักเข้าไปโทรเข้าไปแล้วก็ทักทายกันทำกันแล้วก็VIP ก็เหมือนกัน VIP เนี่ยโทรเข้ามาก่อน เพราะว่าขอไลน์หน่อยขอไม่ได้ถ้าเราไม่โทรหากันก่อนมันจะไม่ติดเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มีQR code นะ ไม่ได้ใส่ไปอาจารย์ก็ยังไม่ได้ทำเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ทักเข้ามาเนาะโทรเข้ามา หรือทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็มาสมัครสมาชิกแล้วก็เก็บสลิปไว้ในไลน์เป็นหลักฐานการโกง เราไม่โกงกันแล้วก็การหลุดด้วยพี่น้องเปลี่ยนเบอร์ทำอะไรหลุดเนี่ยทักเข้ามาโทรเข้ามาปุ๊บอาจารย์ก็ทำให้ไม่ให้หนีไปไหนไม่ให้เสียเด็ดขาดงวดนี้ปังเฮงนะใครอยากรวยไม่ต้องยืนรอไม่ต้องมองเขารวยเรามีสิทธิ์ความรวยมันมาแวบเดียวนะแล้วก็ไอ้สิ่งที่พลาดสิ่งที่เสียมันนานมันรอเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีมันผ่านมาแป๊บเดียวรีบคว้าค่ะนะวันนี้ก็ คุยกันแค่นี้เนาะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็เจอกันอีกนะคะมีอะไรก็ทักทายเข้ามาพี่น้องถ้าอยากได้เป็นพวกสร้อยเป็นกำไลหรืออะไรก็แล้วแต่พี่น้องทักเข้ามานะคะ เนาะเป็นหยกนะอาจารย์ก็เหลือไม่มากก็ละพวกหยกเนี่ยเหลือไม่มากละเนี่ย พี่น้องอยากได้ก็ทักเข้ามาเนาะ สร้อยคอสวยมากใส่กับผ้าไหมนี่สุดๆเลยค่ะพี่น้องกาแฟอย่าลืมนะทานด้วยพวกลำไส้เป็นพวกลำไส้มีไขมันอุดตัน ท้องผูกมากๆท้องผูกมากๆไม่ดีนะ ไหนจะเป็น เขาเรียก ลำไส้มะเร็งลำไส้อะไรต่ออะไรมันเยอะมันโรคภัยมันเยอะเดี๋ยวนี้เนาะ อ่ะก็แนะนำกันแค่นี้นะคะแล้วก็ขอให้พี่น้อง วันสุดท้ายเดินทางปลอดภัยไปไหนก็เนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันพักผ่อน2 วันอยู่กับครอบครัวขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ